เพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม AutovisionMag ดอท คอม เช่นเคยครับผมปิยวัฒน์จินมาวันนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีครับมาเปิดอาณาจักรของ BYD ถึงประเทศจีนแล้วก็ยังได้มาร่วมงาน Shanghai Auto Show ครับถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆครับงานนี้เป็นงานจัดแสดงรถยนต์ที่ใหญ่ติดอันดับ โลกเลยก็ว่าได้เพราะนี่เป็นหนึ่งในงานที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วที่สำคัญข้างหลังผมนี่คือบูธ BYD ครับเป็นหนึ่งในยานยนต์ไฟฟ้าที่เข้าไปขายอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมว่าในงานนี้เขามีอะไรบ้างที่มาเปิดตัวในงานนี้มีมาเผยโฉมเทคโนโลยีอะไรในประเทศจีนบ้านเกิดของเขาเลยซึ่งวันนี้เขามีถึงสามแบรนด์ที่มาในงานนี้ฮะ แต่ว่าผมจะเอาแบรนด์นี้เป็นหลักของ BYD ครับแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยมาว่ากันว่าผมจะมีเวลาทำให้ดูขนาดไหนครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวตามผมมาว่าในบูธมีอะไรน่าสนใจครับไปกันเลยครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธของ BYD เรียบร้อยแล้วครับเข้างานมากว่าจะเข้ามาก็โอเคเดินเข้ามาสักระยะหนึ่งก็โอเคนะงานนี้ต้องบอกว่าออโต้โชว์เนี่ย Shanghai Auto Show นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยใหญ่มากๆนะหนึ่งใหญ่กว่างานมอเตอร์โชว์บ้านเราเนี่ยเขาบอกถึง แปดเท่านะ โอ้โหอันนี้ต้องเชื่อแล้วแหละว่าใหญ่กว่าแปดเท่าแต่เราจะมาดูว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างในบูธนี้นะครับเอาอย่างที่ผมเดินมาเจอตัวแรกเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยถังถ้าเกิดว่าจำกันได้ในตัวนี้ก็เคยไปประเทศไทยมาแล้ว ก่อนหน้านี้ซึ่งงานนี้เขาก็มาโชว์ด้วยฮะเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ฮะมาโชว์ในงานนี้ด้วยถังนี่เป็นหนึ่งในราชวงศ์ของเขาถังส่วนขยับมาด้านนี้ก็จะเป็นซิลนี่ ตรงนี้จะเป็นซิลนะนี่ ด้านหลังผมนี่เป็นซิลตัวนี้สีฟ้าสีสวยเลยเป็นหนึ่งในท้องทะเลแมวน้ำของเขาอยู่ที่นี่ด้วยครับแต่อีกหนึ่งรุ่นที่บ้านเราเพิ่งเปิดตัวไปกับราคาที่เพิ่งคาดการไปนะว่ายังเท่าไหร่เนี่ยยังไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูตัวนี้ เอมาดูตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นอ่าถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยก็คือ ดอลฟินนี่ ใช่ตัวนี้เป็นดอลฟินอันนี้เป็นปรับโฉมนะอยู่บ้านเขานี่ถือว่าโอเคนะตัวนี้สวยใช่นี่คือดอลฟินดูเบาะของเขานี่ โอ้โห สุดยอด เห็นไหมครับดอลฟินเขาไม่ธรรมดานี่โอ้โหงานเนียนเลยตัวนี้ดูดีนะก็ที่เรารีวิวกันไปแล้วครับแต่นี้เป็นตัวที่อยู่ในประเทศจีนเราจะเห็นว่าพวงมาลัยซ้ายก็จะนี่ฮะปุ่มเกียร์ของเขาอยู่ตรงกลางก็จะมีอ่า wireless charger มาให้ที่วางของนี่ฮะจอ display สิบสองนิ้วใหญ่ๆเลยฮะ ดูครับ นี่ถือว่าโอเค นี่ครับไม่ธรรมดา โอ้โหสีต้องยอมรับว่าโทนสีเขาสวยจริงๆหลังคา panoramic นะมี shark fin มาให้ แหมกระทัดรัดแต่ว่าผมต้องบอกว่าของ BYD เนี่ยไม่ใช่มีเท่านี้เพราะก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่น่าสนใจนี่ดูคันนี้เป็นไง โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้า สวยมากตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมถามชื่อเขาก่อน หายป้ออ่าอยู่นี่คือหายป้อแต่เราไม่รู้ว่าจะเข้าไปบ้านเราหรือเปล่านะเอาดูกันก่อนนี่สวยเลยถือว่าสวยงามโอ้โหสุดยอด หลังคา panoramic มา โอ้ จัดว่าเป็นรถสปอร์ตนะตัวนี้เป็นรถแบบสปอร์ตซีดานเลยเนี่ยโอ้โห หน้าจอเบลเริ่ม ยี่สิบเอ็ดนิ้วได้แล้วหน้าจอนี่มี wireless charger สองช่องนะดูเกียร์โอ้โหไม่ธรรมดา อ่าสุดยอดสุดยอดอันนี้ถือว่าแจ๋วมาก โอ้โห โอ้โหดูไฟท้ายฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะดูความเจ๋งของเขามี diffuser มาให้เลยโอ้โห นี่ฮะขับเคลื่อนทุกล้อขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะระบบขับเคลื่อนเขา โอ้โห ให้ล้อสิบเก้ามาให้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ นี่ถัดมาด้านนี้ ตัวนี้นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจผมจะบอกให้เลยเนี่ย Seagull ฮะเป็น city car ตัวใหม่นี่ต้องบอกว่าสีเขาโอเคมากๆระยะทางการชาร์จของเขาเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สามร้อยกิโลเมตรในรุ่นนี้ก็เพราะว่านี่คือมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ย่อส่วนลงมาต้องการปรับขนาดให้มันเป็นอ่า city car ที่เล็กลงมาจาก อ่า BYD ไอตัว Dolphin นี่ต้องใช้คำว่านั้นอันนี้คือแบบอยู่ที่ตัว Dolphin เขาเขา เอาลงมาถ้าถามผมนั้นคันนี้มันเหมาะมากเหมาะกับการที่จะเป็นอ่ารถในเมืองของใครหลายๆคนเลยแหละและนี่อะไรแบบนี้แหละมันถึงจะโอเคคือในรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่ามันถ้าไปประเทศไทยนะน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับเนต้าเนต้าวีเนี่ยโดนแน่ๆฮะแต่ทีนี้ถ้าดูจากมิติตัวรถรวมถึงอ่าขนาดของเขาเนี่ย การประกอบ ผมว่าน่าราคาไม่น่าจะไม่น่าจะเบาเลยแหละราคาน่าจะแรงพอสมควรเพราะว่าดูจากขนาดของเขาดูการประกอบของเขาเนี่ยนี่ฮะถือว่าโอเคเลยด้านหน้าของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับอ่า Dolphin ครับ นี่ฮะ คล้ายๆกับ Dolphin ด้านหลังก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้นี่ฮะโอ้โหถือว่าสวยเลยนะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ที่ที่สร้างมาครับ ไฮไลท์ของเขาเลยเอาเรื่องเอาเรื่องตัวนี้ อือหือ ไม่ธรรมดาแต่ผมว่าคาดว่าน่าจะต้องเข้าประเทศไทยนะตัวนี้ เพราะว่าดูมันน่าโดนจริงๆนี่ตัวนี้ โอ้โห ซึ่งที่เนี่ยเขาขายแล้วแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะยังไงเดี๋ยวดูอีกทีด้านหน้าเขาก็ด้านหน้าเขาจะมีตัว เอส โอ ที ขายอยู่ด้วยฮะมีถังมีซีล มี BYD สีใหม่มาโชว์อยู่ในงานนี้ด้วยแล้วก็จะแบ่งเป็นโซนฮะจะมีโซนที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆที่ให้มานี่โซนนี้ก็เป็นโซนเทคโนโลยีที่ให้มานี่ครับ นี่ฮะ นี่ เป็น ซี ที บี ฮะตัวนี้เป็นชุดแบตเตอรี่เขามาโชว์ให้เห็นเนี่ยฮะ โอ้โห เป็นตัวแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ ของเขาในรุ่นนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ แพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ โอ้โหเนี่ยฮะ เขาก็จะแบ่งเป็นหลายโซนครับท่านผู้ชมครับดู มี simulator มาด้วยครับนี่เยอะ โอ้โหนี่ฮะให้ดูเลย แล้วมาดูตรงนี้โอ้โหนี่คือโซนแห่งอนาคต สุดล้ำนี่ตัวนี้ อือหือ ตรงนี้เป็นอีกโซนโอ้โหอย่างล้ำอ่ะ สุดยอดผมก็ไม่มี คือต้องบอกว่าผมเนี่ยพยายามจะคุยกับเขานะพยายามจะสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนเท่าที่ผมพอรู้ผมก็พยายามอยู่แต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะผู้ชมนี่โซนนู้นก็น่าจะเป็นโซนของการจองนะจองรถเขา นี่ ซึ่งอนาคตเนี่ยผมว่า BYD เนี่ยเขาคงไม่ได้มาแค่รถไฟฟ้าหรอกเพราะเขายังมี Plug-in Hybrid ยังมี อ่าหลายๆรุ่นที่เขามาฮะ อย่างตัวนี้จินจูเจี้ยนเนี่ยตัวนี้ก็เป็น concept car ของเขาฮะที่ยังไม่ได้ขายเนี่ยอันนี้เขากำลังไลฟ์กันอยู่นะตอนนี้โอ้โหให้ดูบรรยากาศบนเวทีไปก่อนตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าจะมาทำตลาดเป็น concept car ตัวสำคัญเลยตัวนี้ นี่ จินจูเจี้ยนสวยอยู่สวยอยู่ โอ้โหไม่ธรรมดา นี่เป็นตัวซีดานขนาดใหญ่สวยนะ นี่ถือว่าโอเคนะนี่ ใช่ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมมาดูนี่เพราะบนเวทีเขาจะมีอยู่สองรุ่น ส่วนตัวนี้เป็นส่ง L นี่ ส่ง L ว้า ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กถ้าดูดีไซน์เส้นสายรอบข้างเขานี่ต้องบอกว่าเฉียบคมมากๆไม่ธรรมดาเอาซะเลยเราดูดิ ดูมีมีความมีมิติของเขาแต่อันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ยังเป็นตัว ต้นแบบอยู่นะ ยังไม่ได้ขายจริงเพราะฉะนั้นเราอาจจะยังไม่เห็นครับนี่ฮะนี่ฮะตัวนี้เป็นส่ง L ถ้าถามว่าดูอย่างชุดกระจังหน้าของเขาเจ๋งไหมดูดิ เส้นสายไฟเฟยรอบข้างของเขานี่ดูสปอยเลอร์เห็นไหมโอ้โหนี่เป็น Kevlar ทั้งชิ้นนะตัวนี้ยังไม่ได้ถูกเอาน้ำออกมาขายเนี่ยแต่ว่าอันนี้มาโชว์ในงานนี้ให้เห็นว่าเขามีแล้วเขาพร้อมแล้วนี่ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธยังหวังฮะถือว่าเป็นบูธอ่าอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ sub-brand ของ BYD ครับแล้วก็ข้างหลังผมนี่ก็แน่นอนครับ ยู แปด ครับเป็นรถตรวจการขนาดใหญ่เป็น เอส ยู วี ที่เรียกว่าพรีเมียมมากๆฮะถ้าดูจากสเปคของเขาแล้วเนี่ยดูจากหน้าตาของเขาถ้าไม่บอกว่าพรีเมียมผมก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรฮะดูจากการลูกเล่นของเขาเส้นสายของเขาดูแพรวๆน่าดูครับดูด้านคงด้านข้างของเขานี่ถือว่าสุดยอดมากๆเทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึงครับรุ่นนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆรุ่นนี้ไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ย ลอยน้ำได้ ขาดอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองที่เขาจะทำได้ รถรุ่นนี้เขาลอยน้ำได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นรถตรวจการขนาดใหญ่เลยนะ ถือว่าโอเคมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นสายของเขาว่ามีอะไรบ้าง นี่ ดูไฟท้ายของเขานี่ท่านผู้ชมครับมาเห็นไหมชุดไฟท้ายของเขา ยู แปด นี่ไม่ธรรมดานะ แล้วดูล้อด้านฝาท้ายของเขา นี่ฝาท้ายของเขานี่ต้องบอกว่านี่เป็นการเปิดท้ายของเขานะ ถือว่าเป็นรถตรวจการที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในในบ้านเรานะชั่วโมงนี้เวลานี้นะครับ เพราะว่า เขาเป็นรถที่เปิดท้ายแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นฮะ แล้วไฟของเขาเนี่ย ไม่มีแล้วลอยเด่นออกมา ดูออกนูนๆไม่มี อันนี้จะเรียบไปกับตัวรถเลย แล้วเป็นคริสตัลด้วยนะ คริสตัลโอ้โห สวยงามจริง อันนี้ถือว่าโอเค บ้านเรายังไม่มีแต่ที่นี่เขาราคาจำหน่ายเขาอยู่ประมาณห้าล้านกว่าในโฉมนี้นะ นี่นี่นี่แล้วดูฝั่งนี้นี่ ดูฮะ นี่ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ประมาณห้าล้านกว่า ซึ่งถ้าเกิดไปถึงบ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันราคาจะประมาณเท่าไหร่ เพราะยังต้องบวกภาษีภาษี นี่ดูคอนเซปต์ของเขา นี่ครับ เห็นล้อไหมฮะ นี่ คือจะบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี อย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่านี่มันแทบจะเป็นรถตรวจการขนาดใหญ่แล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้ถือว่าลุยได้จริงๆ ระบบการเลี้ยวของเขาเนี่ยนะ คือ เวลาที่เขาเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวแบบ แค่ธรรมดานะ ไม่ใช่เลี้ยวแค่ซ้ายขวาเท่านั้น แต่นี่เขาเลี้ยว แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยฮะ นี่ฮะ ในรถรุ่นนี้เลี้ยวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ถือว่าเจ๋งจริงๆครับ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่าถัดมาทางนี้ยังมีอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่ อันนี้เป็น ยู เก้า ถือว่าเป็น sport car ที่ เฟี้ยวฟ้าวที่สุด สมรรถนะสูงที่สุดของเขาฮะ ดูครับ นี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เขาบอกว่าต่อยอดขึ้นมาจาก concept car ของเขา แล้วผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นรถที่น่าจะขายได้จริงครับ นี่ฮะ โอ้โห ดูสีสันของเขาครับ นี่ไม่ธรรมดา ยู เก้า นะ ดูหน้าตาของเขา โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห ผมบอกได้เลย เนี่ยคือเป็นสปอร์ตพรีเมียมที่เป็นสุดยอด sport car ของเขาเลย คือเป็นรถ concept car รถต้นแบบที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้จับต้องได้ แต่ว่าในรุ่นนี้ยังไม่ได้ขายนะ ยังไม่มีขาย อันนี้เอามาโชว์เฉยๆ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ ดูคาลิปเปอร์ด้านหน้าฮะ จานของเขาจานเบรกของเขานี่เป็นเซรามิกนะ คาลิปเปอร์ pot แบบเบิ่มเริ่มเทิมฮะ อันนี้น่าจะหก pot ด้วยซ้ำ เส้นสายด้านข้างดูครับ อันนี้มีช่องดักลมมา มี คาร์บอน Kevlar ยาวๆมาทั้งหมดฮะ ข้างหลังมีช่องดักลมเป่าเข้ากับห้องเครื่องด้านหลัง pot คาลิปเปอร์ด้านหลังเป็นยังไง pot คู่นะ นี่คาลิปเปอร์หก pot แล้วก็มีตัวเล็กอีกหนึ่งตัวอยู่ด้านหน้า ถือว่าแปด pot เลย ว้า สุดยอดนี่โอ้โห เจ๋งจริงฮะ โอ้โห นี่ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะ ที่แบบสุดยอดมากๆ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห อันนี้ต้องคิดหนักแล้วล่ะ BYD เขาไม่ได้มีแค่แค่แบรนด์ที่เขาขายเป็นรถตลาดอย่างเดียว แบรนด์ที่แบบสุดโต่งเลยในการดีไซน์เนี่ยเขามีด้วยกัน นี่แบรนด์ที่แบบสุดโต่งเลย อันนี้ถือว่า ดูฮะ diffuser ด้านหลัง เป็นคาร์บอน Kevlar ทั้งหมดนะ โอ้โห สุดยอด อันนี้มาให้เห็นว่า คือทำทำให้เห็นว่าของเขาเนี่ยมีมาตรฐานสูงขนาดไหนในการที่เขาออกแบบรถมาแต่ละรุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ย production car ของเขาเนี่ย ณ เวลานี้เท่าที่ผมอยู่ในบูธนี้ บูธของยังหวัง ซึ่งเป็นหนึ่งแบรนด์ของอ่า BYD เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า production car ของเขาเนี่ยดูเด็กๆไปเลยฮะ <laughs> อันนี้ถือว่าดูเด็กๆไปเลย เพราะนี่ถ้าเกิดเขาทำได้ขนาดนี้ production car แทบไม่ต้องพูดถึงละ อันนี้โอ้โหสุดยอดมาก แม่ นี่ฮะ นี่ขยับมาด้านนี้ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ยู แปด ดูชุดกระจังหน้าอีกทีครับ ยู แปด เอาให้เห็นกันชัดๆครับ โอ้โห นี่ฮะ สุดยอด โอ้โห นี่มาครั้งนี้เราได้เห็นอะไรเยอะแยะในงาน Shanghai Auto Show ของเขาเนี่ยฮะ อ่ามาถึงอีกหนึ่งบูธนะข้างหลังผมนี่คือบูธ Denza ครับ เป็นอีกหนึ่ง sub-brand ของ BYD ครับ ของประเทศจีนครับ ซึ่งเป็นแบรนด์นี้เขาจะเน้นเลย เน้นเรื่องรถ เอ็ม พี วี เป็นหลักก็คือผลิตอ่ากลุ่มรถยนต์นั่งเป็นประเภท เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งอะไรประมาณนี้ฮะ ด้านนี้เลยนี่ครับ ด้านหลังของผมเดี๋ยวผมจะพาเขาไปชมว่าเขามีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีรถประเภทไหนอยู่บ้าง แต่ว่าคือหลักๆก็คือรถตู้แหละเป็นรถ เอ็ม พี วี เขาครับ นี่ครับ โอ้โหนี่มาดูคันนี้ครับ ดี ไนน์ ดี เก้า Premier ครับ ตัวนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่นพิเศษของเขาเลย รุ่นท็อป ดูสีเป็นแบบ two-tone นะ แล้วดูข้างในห้องโดยสารดิ โอ้โห ด้านหลังเป็นแบบสี่ที่นั่ง โอ้โห สุดจริง นี่ไม่ธรรมดานะ นี่ยิ่งกว่า โอ้โห ต้องบอกว่ายิ่งกว่า Double วี ไอ พี อีก ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู อยากให้เห็นข้างในแต่เขาไม่ให้เข้าดิ นี่ฮะ โอ้โห ดูทีวี นี่ สุดยอด ครับ โอ้โห เบาะนั่งนี่ฮะ luxury สุดๆ โอ้โห สองที่นั่ง ด้านหน้าก็เป็นสองที่นั่ง นี่ โอ้โห เขาบอกราคาอ่าโดยประมาณก็ประมาณสามล้านกว่าบาท แต่นี่คือยังไม่รวมภาษีถ้าเกิดว่านำเข้าไปขายในบ้านเราไม่รู้ราคาจะตกอยู่เท่าไหร่ครับ รุ่นนี้โอ้โหแต่เห็นแล้วแบบ ว้าวจริงๆครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์ของเขาเลยนะ ของเดนซ่า นี่ครับ โอ้โห ยอดสวยงามมาก โอ้โห ดูชุดกระจังหน้าอย่างเดียวก็ไม่ธรรมดาแล้ว ดูเส้นสายโอ้โห นี่ฮะ สุดจริงอันนี้แม่เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจครับผมว่าน่าจะชนกับตัว top top ของบ้านเราได้เลยโดยแบบไม่ต้องกังขาเลยนะตัวนี้เขาบอกว่าหลายๆคนที่เล่นรถ luxury อยู่นี่โอ้โหถ้าเห็นแบบนี้นี่ต้องร้องอ่ะเจอแบบนี้ต้องร้องเจ๋งจริง โอ้โหสุดยอดครับ นี่ฮะโอ้โหไม่ธรรมดา นี่ฮะ โอ้โห ดูพรมดิ อืมเห็นแล้ว สวยจริงสวยจริง ว้าว นี่ฮะอันนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าในอนาคตบ้านเราจะเอาเข้าไปหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คืออยู่ที่ประเทศจีนก่อนอย่าลืมนี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ครับแบรนด์ของ BYD ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มเป็นไปได้มากอนาคตว่าที่เขาจะเอาอะไรเข้ามาบ้างอันนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรครับอันนี้คืออยู่ด้านหน้าครับ นี่ฮะโอ้โหสุดยอด ผมเดินชมทั้งหมดแล้วของ BYD นี่นะสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจเลยคือการที่เขานำรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นตัว concept car ทั้งสองรุ่นที่อยู่บนเวทีรวมถึงตัวนี้ ไฮไฮกูผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกได้เลยว่าเนี่ยคือรุ่นที่น่าจะไปประเทศไทยแต่ณเวลานี้ยังไม่รู้เขาจะเอาไปหรือเปล่าถ้าเอาไปได้ผมว่าน่าสนใจทีเดียวเชียวละแล้วก็ที่สำคัญนอกจากแบรนด์ BYD แล้วผมยังได้เห็น sub-brand ของเขาอีกสองแบรนด์ทั้งอย่างหวังที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็เปิดตัวจำหน่ายรุ่นใหม่ๆด้วยแล้วก็เดนซ่าของเขาอีกหนึ่งแบรนด์ทั้งสองแบรนด์นี้ทำให้ผมประทับใจมากๆ BYD ไม่ได้มีดีแค่รถไฟฟ้าเท่านั้นแต่เขายังมีอีกหลายรุ่นที่ดีและดีมากๆขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเอาไปเมื่อไหร่จะจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อไหร่นั่นแหละครับที่น่าสนใจและควรติดตามเป็นอย่างยิ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอบคุณมากที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งวันนี้มาไกลถึงเซี่ยงไฮ้แม่ได้ชมแบบนี้ถือว่าเต็มอิ่มและจุใจครับวันนี้ขอบคุณมากครับ